ชอบเพลงไหน
หล่อจริงพี่พี่ชายผมนี่
ทำไมแบบร้องเพลงเสร็จต้องรีบขึ้นมาด้วยเนี่ยฮะ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหลอก
เดี๋ยวหล่อไปมากกว่านี้
โอ้โห
ยอมไม่ได้
หลอกไหมทำแก
อะไรนะ
ทำแกหลอกป่ะ
ท่าไหนอะ
เก็บไว้
โอเคโอเค
ไว้
ใครกระซิบมาจากข้างหน้าเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาทำไมเปลี่ยนชื่อมาแล้วอ่ะ
ก็มีเวลาไงได้เปลี่ยน
งั้น ผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดบ้างแล้วเดี๋ยวขึ้นมาแป๊บเดียว
เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เหรอพี่
เมื่อกี้นะพี่ชาย เต้นซะหล่อเลยเนาะพี่คิดว่าเขาหล่อไหม เออหล่อจริง คนนั้นก็หล่อที่ลีลา แล้วพี่อะไรหล่อที่พี่เตาบอกหล่อที่มง
ใจ
ใจใจนะ เออ ไม่สู้แล้วกลับดีกว่า
งอน เฟรม มีค่าแท็กซี่ยัง
โอ้
พี่ใจน้อยเหลือเกิน
ล้อเล่นก็อยากให้พี่ง้อบ้าง ไม่มีอะไรหรอกก็ สำหรับ
สำหรับอะไร
เพลงต่อไปนะฮะ ผมว่าหลายๆคนทุกคนในที่นี้นะฮะ
อืม
รอชม
รอเหรอ
เอาพี่ไม่คิดว่าเขารอชมเราเหรอ
รอสิ
ดูดิฮะ
ใจเย็น
พร้อมพร้อมพร้อม
ใช่ใช่พร้อมพร้อมแต่มีกันสองคนจะเป็นโคตรหล่อเหรอ
ครับ หล่อที่สุด
เห็นไหม ที่นั่งเลย เอ้าลืมไปพูดถึง นะสักครู่
ครับครับครับโอเค
ดีใจจังเลยนะฮะ ในที่สุดก็มีภาพแบบนี้ขึ้นมาสักที
ใช่
รอมานาน โอ้ยอยากโชว์ตรงนี้มากเลย นี่เป็นความคิดของน้องเฟรมนะครับ นี่ไง คือน้องแบบ น้องตื่นเต้นมากน้องแบบว่า เมื่อเช้า กำลังแบกคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วเฟรมบอกพี่ผมอยากได้ อะไรสติกเกอร์เท่ๆติดพุงตรง กลองหน่อย
จริงๆแล้วผมอยากได้หน้าเรา
ฮะ
ไม่ใช่อย่างนี้แหละดีแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
เฟรมก็บอกพี่พี่ผมเห็นร้านตัดสติกเกอร์ข้างล่างจัดการเองครับพี่นี่ นี่ตัดเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
สักครู่นะโอเค เยอะนะครับมือกลองเรา แบบ แฉจะวางตรงนี้ไม่ได้ต้องวางตรงนี้เท่านั้น จริงไหม อะไรนะครับ โอ้ เสร็จยังครับ
ผมยังไม่เสร็จ
ผมต้องใจ น้องเฟรม พร้อมแล้วครับ คนดูพร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือเปล่าครับ
ขอดังกว่านี้ครับผมพร้อมหรือยัง